ตอนที่10 <coughs> ท่ามกลางความโกลาหลของการฝึกในดันเจี้ยน ผู้ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งต่างๆก็คือ พ่อหนุ่ม ใครอะ โอ้ยโอ้ยมองไปทางไหนก็สกปรกชะมัดเลยแฮะ น่าสมเพชจริงๆเลยนะ เจลาซิส ฮะ แพทริเซีย เพราะงั้นนายก็เลยไม่สามารถเอาวัตถุศักดิ์สิทธิ์มาได้อย่างนั้นเหรอ ผมขอโทษ ผมทำไม่ได้ ไอ้โง่เอ้ย แย่ที่สุด แย่ที่สุดเลยจริงๆ ถึงนายจะสิงร่างปีศาจเข้าไปแล้ว แต่นายกลับล้มเหลวเนี่ยนะ ผมขอโทษนะ ผมขอโทษอ่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ ผมถูกขัดขวางนะ มันคือลักหน้าเพลฟอ่ะ หน่อยนี่ ไอ้ขุนนางบ้านนอกนั่น ชิ สิ่งที่มันควรจะหายไปตามธรรมชาติของเรื่องราวที่ดำเนินไป ไอ้พวกมาเฟียจากชายแดนนั่น ตรงนี้แปลผิดแปลถูกยังไงขอโทษด้วย ฉันกำลังวางแผนที่จะเปลี่ยนให้อลิเซียกลายเป็นนางร้าย เป็นความผิดพลาดของเขาที่ทำให้แผนนั้นล้มเหลว ชิเส้นทางเอ็นเวิร์สไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ถุย แม้แต่สาวกเก่าก็ไร้ประโยชน์ แม้ว่าจะแบล็กเมลและยุยงครอบครัวของพวกเขาก็ตาม เพทริเซีย เธอเลือดออกนี่ เราต้องรักษามันนะ เงียบไปซะไอ้โง่ นายไปอยู่ข้างหน้าแล้วถอดเสื้อผ้าออกซะ ชึบถอดเสื้อ โอ้ นายบาดเจ็บตรงไหนบ้าง ที่นี่ คอ ขาบ จุ้งรักษา หัวของเขาถูกตัดออกมาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ไอ้หมอนั่น มันก็เหมือนกับฉันนั่นแหละ คือผู้กลับชาติมาเกิดใหม่แน่ๆ เขาทำสิ่งแบบนี้ได้ยังไง เขาเก่ง เขาฝึกมาเยอะ แต่หากสถานการณ์ของเขาคล้ายกับฉัน แล้วมันก็ไม่สามารถช่วยได้ ต่อไปละ เนื่องจากเขาใช้เวทมนต์การระเบิดตัวเอง ร่างกายของเขาทั้งหมด ก็เลยพังสินะ นั่นเป็นความพ่ายแพ้ที่ฉูดฉาดมากเลยละ นายทำได้ดีมากนะ โอเอ๋ ผมทำได้ดีงั้นเหรอ ยิ้ม ไร้กาจว่ะ มันทำได้ดีสินะ ทำได้ดี ขอบคุณนะ โถ เจลาซิสเอ้ย นายเนี่ยเป็นคนที่ขี้แยและขี้บ่นจริงๆเลยนะ น่ารักจังเลย น้องชายคนเล็กของฉัน นายน่ะเป็นร่างสถิตของปีศาจตั้งแต่ที่นายเกิดมา สิ่งมีชีวิตที่หายากเช่นเดียวกันกับฉัน เพทริเซีย ตอนนี้ตัวฉันเป็นพี่สาวของนายนะ นี่พี่ครับ พี่ ไอ้หมอนั่นมันแข็งแกร่งจริงๆอ่ะ ผมไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ผม เด็กคนนี้ขี้แยจริงๆเลย นายเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว นี่เจราซิส นายต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ ฮะ ผม อะไรอย่างนั้นเหรอ ผมต้องการอะไร สำหรับผม ผมอยากได้อลิเซีย ฮะ ผมต้องการผู้หญิงคนนั้น ถึงแม้ว่าจะต้องทำลายเธอก็ตาม ผมต้องการตัวเธอเพื่อตัวผมเอง ใช่แล้วผมจะต้องล่ามโซ่เธอเอาไว้ ถ้าผมทำอย่างนั้น เราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป นี่นายก็จะเจือนเขาทิ้งเลยวะ แล้วนายก็จะต้องฆ่าเขาแล้วพาเขาไปด้วยใช่ไหม เพราะตอนนี้เธอเป็นของนายแล้ว แต่ เชื่อในตัวฉันสิ นายน่ะเป็นคนพิเศษนะ นายน่ะยังไปต่อได้นะ เชื่อพี่สาวสิ ฉันจะอยู่เคียงข้างนายเสมอ โอ้ ฮะนี่มันพลังเวทนี่ ขอบคุณมากครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดอะ คราวหน้าผมจะชนะมันแน่ นี่เจลาซิสนายเห็นไหม นายชนะไปแล้วจริงๆนะ โดนสาวน้อยน่ารักกอดซะแล้ว นายยังจูบเธอด้วยอ่ะชวิง ฮะ อะไรวะ เมื่อกี้ยังบอกเป็นพี่สาวอยู่แมปเลยอ่ะ เออ นั่นนับว่าเป็นชัยชนะด้วยเหรอ แน่นอน นักเรียนสมองลิงพวกนั้น มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้ ลองกลับไปดูซิ แล้วนายจะเห็นน่ะ ใช่ นายจะเห็นนะสิ ลากหน้าเบรฟ ฉันเจอนายแล้วไอ้หนุ่ม เป้าหมายของนายคืออะไรกันแน่นะ ในสถานการณ์นี้บนเวทีนี้ ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายมาที่นี่ทำไม แต่หากนายไม่ขวางทางฉัน ฉันก็จะไม่แสดงความเมตตาต่อนาย ไอ้โลกบ้าๆใบนี้ ฉันจะสลักจิตจำนงของฉัน ลงไปในโชคชะตาของโลกใบนี้ซะ การทำลายล้างนั่นคือคำตอบที่ฉันเลือก ในดวงตาคู่นั้น มีคำสาปแช่งหรือความมุ่งมั่นซ่อนอยู่กันนะ ตอนพิเศษ บทสนทนาลับระหว่างสาวๆ และแน่นอนหัวข้อก็คือ ฮะ รายละเอียดวันเดทเหรอ คืนนั้นไม่ได้เดินเที่ยวในเมืองด้วยกันเหรอคะ แล้วพวกคุณทำอะไรกันอยู่เหรอ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงเหรอ มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย ฉันพลาดโอกาสที่จะลุกแล้วสินะ เดี๋ยวก่อนนะ พวกเขากำลังพูดถึงเรื่องเดทอยู่แล้ว แต่ฟัง <coughs> ในขณะที่เรากำลังเดินอยู่นั้น พวกเราก็ได้กินเนื้อย่างเสียบไม้กันน่ะ ดังนั้นพวกเราจึงลองสิ่งที่เรียกว่าอาหารข้างทางดู มันเป็นครั้งแรกของเราทั้งคู่เลยละ เดี๋ยวนะทั้งคู่เลยเหรอคะอลิเซียซังน่ะแน่นอนอยู่แล้วแต่รักหน้าด้วยเหรอ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดไม่ถึงเหมือนกันน่ะ แต่เธอรู้ไหมจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ เขาก็ยังนั่งรถไฟไม่ได้เลยอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะไม่ได้รับการถ่ายทอด หรือบางทีอาจจะแค่ไม่มีประสบการณ์กับโลกนี้ก็ได้ ดูเหมือนว่าเขาหมดหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากการต่อสู้แล้วนะ ว้าวเธอเข้าใจฉันดีเลยนี่นา เขาเนี่ยเป็นคนที่ลึกลับจังเลยนะคะ นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดในตอนที่เจอกันครั้งแรกน่ะแต่ ตอนนี้เขาค่อนข้างดูน่ารักอะ ฮะน่ารักเนี่ยนะ เมื่อวันก่อนฉันยังริเริ่มการจับมือกับเขา และพาเขาชมรอบเมืองหลวงด้วยอ่ะ เฮ้อเลเซซังเป็นคนทำหน้าที่เป็นไกด์ใช่ไหมคะ เอ๊ะทำไมถึงตรงกันข้ามล่ะคะปกติฝ่ายชายต้องเป็นคนชวนไม่ใช่เหรอ ไม่มีทางหรอกแผนเดทสุด perfect ของลักหน้าถูกกำหนดโดยการทอยลูกเต๋าน่ะ เมืองหลวงของราชวงศ์โอโตฮิอุมิ อาจจะกลายเป็นทะเลเพลิงได้น่ะ เขาเป็นคนแบบไหนถึงได้ทำแบบนั้นกันล่ะคะเนี่ย นี่โดนลมหายใจของมังกรเผาไหม้ร่องรอยการกระทำของคนขี้เมาน่ะ ความทรงจำจากแต่แรกของเราก็จะประมาณนี้อลิเซซังคุณไม่อยากให้เขาเป็นผู้นำหรืออะไรอย่างนั้นหรอคะแบบนำหน้าอะไรเงี้ย ไม่ละไม่เป็นไรหรอก ฉันอยากจะเท่าเทียมกับเขาน่ะ โอ้ ดูเหมือนว่าเวลาพักเที่ยงใกล้จะหมดลงแล้วนะ พวกเราจะกลับกันดีไหม ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมรักหน้าถึงได้หลงรักคุณอย่างหัวปักหัวปั๊มแบบนั้น นั่นสินะเขาน่ารักดีจริงๆอ่ะ
อาจารย์ตัวเอง
ไม่ได้แอบดูนะครับแค่มานั่งเล่นเฉยๆขอบคุณสำหรับคำชมละกัน